내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해. LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
Yummy.
วันนี้เนี่ยอุ้ยเห็นอะไรมันไม่เกี่ยวนี่บังก่อนนี่วันนี้นี่เป็นเทปเรียกว่าเทปแบบเร่งด่วนมากเลยนะน้องปริมแล้ววันนี้เป็นไงกล้องดูดีนะ
ดูดี
เป็นไง
ชัดคมชัด
ไม่มีย้อนส่งย้อนแสงไม่มีระบบอะไรที่คุณแบบทำมาเนี่ยวันนี้วันนี้ขอบคุณน้องเคด้วยที่มาแบบช่วยพวกเราถ่ายนะครับ GoPro เขาอดรนทนไม่ไหวกับสิ่งที่น้องถ่ายไว้เขาดูรายการปองกูลที่เราก๊อปพวกเราเขารู้สึกว่ารายการคุณดีเยี่ยมขนาดคุณสามารถเข้าชิงนาฏราชได้แต่ว่าตากล้องของคุณนั้นถ่ายย้อนแสงบ้างเอาโฟกัสบ้างเขาเลยโยนสิ่งนี้มาให้เป็น GoPro สิบ ที่อยากจะทำรายการออกมาให้มันมีภาพที่สวยแล้วก็มีความ smooth ซึ่งตรงนี้ผมเห็นแล้ว Hyper Smooth สี่จุดศูนย์ นี่จะเหมาะกับน้องปริมมากฝากส่งมาให้น้องฟิมมี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไอ้นั่นหนักหนาสาหัสเกินพวกเราเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ช็อตไหนของ GoPro จะทำให้เราแบบยกระดับการถ่ายทำได้ขอบคุณเมนทาแกรมและ GoPro Thailand มากนะครับคือวันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกตอนแรกว่าเป็นวันที่เทปเร่งด่วนมากเพราะว่าหลังจากที่เทรนด์ของน้องลิซ่ามา LALISA เข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นเข้าไปแบบไปร่วมกันคุยเรื่องชฎาบ้างไปเต้นเพลงตอนนี้มี cover เต็มไปหมดแต่ว่าสิ่งที่ผมโฟกัสที่สุดนั่นคือลูกชิ้นยืนกินที่น้องลิซ่าพูดถึงไว้ในรายการของพี่วูดดี้แล้วผมก็แบบพอผ่านมาช่วงเวลา สามสี่ วันผมนึกว่าผมลืมได้แล้วผมก็ไปเห็นข่าวขึ้นมาว่าแบบตอนนี้บุรีรัมย์กำลังจะทำเทศกาลลูกชิ้นยืนกินซึ่งแบบมันกระตุ้นน้ำลายผมขึ้นมาอีกแล้วผมผมจะไปบุรีรัมย์ยังไงอะสุดท้ายผมลืมไปว่าผมมีรายการปองกูลยานกอฟที่เป็นรายการที่ทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้อาหารอะไรก็ได้เพราะนั้นเราไปดูกันปองกูลยานกอฟลูกชิ้นยืนกิน
Yummy.
ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับตอนนี้มีหอมแดงสามร้อยกรัมน้ำมะขามเปียกนะครับไม่ทราบจำนวน <laughs> เขาบอกไว้ใส่เป็นช้อนช้อนเดี๋ยวอันนี้เราทำอย่างนี้มาก่อนนะครับแล้วนี้ก็น้ำตาลมะพร้าว ซึ่งจริงๆต้องใส่สามร้อยกรัมอันนี้เราเอามาให้ดูแล้วก็มีพริกแห้งอันนี้ผงชูรสนะครับอันนี้แป้งอะไรนะ
แป้งมันสำปะหลังค่ะ
แป้งมันสำปะหลังครับไปนี่ตามมาอย่างนี้ได้เลยเร็วๆ โอ้โห ไม่มีใครฆ่านี่โอ้ยหอมเจียวหอมมาก นี่กว่าผมจะหั่นหอมได้สามร้อยกรัมตรงนี้นี่คือว่าแบบเสียน้ำตาไปหลายหยดเลยครับ
อย่านะคะ น้องจะไปฟ้องพี่หนุ่มกรรชัย และอีกกล้องหนึ่งก็จะเห็นอยู่ว่าพี่ไม่ได้ช่วยทำนะคะ
โอ้โหกระแสเหรอ
ผลกระแส
ดูแล้วแบบน่าอร่อยอ่ะ
โอ้พี่พี่เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอคะ
เปลี่ยนเรื่อง
โอ้เดี๋ยวนี้มีถ้วยอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะตาช่างตวงแล้วนะคะ
จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้นะปกติมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้น้ำตาลมะพร้าวสามร้อยกรัมครับ ชิคโบชิคเบชิคโบ อะไรเซเซ ใส่นี้ไปด้วย
ร้อนมากเตาพี่ร้อนจริงๆเชื่อเลยในสูตรเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ในสูตรไม่มีพริกแต่ว่าพี่อยากใส่พริกแบบพริกแห้งเข้าไปเพื่อความหอม
อ่าใช่ใช่ใช่
อร่อยวันนี้ผมให้คุณเข้ามาแบบมีส่วนร่วมได้เผื่อคุณจะไปเคลมคุณบอกว่าคราวที่แล้วคุณเอาไปทำให้ข้าวหมาให้คุณกันแล้วคุณกันบอกว่าไงนะอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยมันอร่อยใช่ไหมคะตอนที่คุณทำกับพี่ป๊อปมาเนี่ย
แสดงว่าคุณข้ามขั้นตอนบางอย่างคุณทำคุณชิมผมอร่อยไหม
พี่ อร่อย
แล้วคุณไปทำอะไรที่มันแบบ
ตอนน้องไม่ทำมาเหมือนข้าวหมาจริงๆเลยพี่เหมือนมัน
ข้าวแฉะเปล่า
อาจจะใช่มาม่าอืด
อ๋อห้ามอืดแต่ว่า
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไฟมันไม่แรงแบบนี้หรือเปล่าคะ
นี่ทุกอย่างเราปรับเปลี่ยนได้
อันนี้ต้องเป็นเกสเหรอคะ
ใช่นี่ปล่อยปล่อยวาร์ปอีกไหมปล่อยวาร์ปอีก
ไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวเยอะเกินไป control ไม่ไหว
เตานี้มันไฟโลกันเฮ้ยเฮ้ยน้องเอาขึ้นก่อนไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยร้อนอะพี่
เฮ้ยนี่มันเกินเกินเหลืองแล้ว พี่ว่าไม่วะ
พี่ไม่เป็นไร
ซื้อมาด้วยโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นเลยเก้า แปด เก้า สามร้อยกรัมครับ มันลงไปอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมใช่ป่ะ ใส่นี้อีกเก้า แปดอ่ะหมด แนะนำถ้าคุณอยากเห็นแบบสูตรแบบจริงจังนะและทำงานได้จริงนะไปดูของเขาเลยนะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้เขาบอกเป็นสูตรของบุรีรัมย์เลยอันนี้คือสูตรลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เลยวันแรกที่ผมไปทำ research มาคนดูประมาณ สองหมื่น คนวันนี้เข้าไปแสนห้า
โอ้แสดงว่าคนหาสูตรกันเยอะนะคะตอนนี้
ใช่ตอนนี้แบบฮิตมากไปทำขายเกาหลีดีกว่านะพี่ว่าแบบขายในไทยเนี่ยตอนนี้แบบคนน่าจะทำกันเยอะ
ถ้าพี่ไปทำขายเกาหลีคนเกาหลีที่ซื้อเขาก็จะงงว่าแบบเอ๊ะนี่พี่ลิซ่าชอบกินเหรอ รสชาตินี้เหรอเอ๊ะ
เอยลิซ่าผมไหนจ้าผมจะเซ่ลิซ่าลาลิซ่า
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าลิซ่าคุณกินรสนี้จริงๆเหรอนี่เป็นรสของแบบ hometown ชาชาชา
ผม
ไอ้ผมต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสูตรลูกชิ้นทอดเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่น้ำจิ้มของแบบนี้ของบุรีรัมย์ที่ผมเคยไปเนี่ยคือเขาจะต้องวางแบบเป็นหม้อสมัยที่ยังไม่มีโควิดนะวางเป็นหม้อแล้วก็ จุ่มตรงนั้นกินจุ่มตรงนั้นกินแต่ถ้าตอนนี้ทำก็คือโควิดน่าจะระบาดทั้งบุรีรัมย์เขาน่าจะแบ่งกันละช่วงนี้เรามาถ่ายงานเรายังต้องแบบต้องตรวจกัน ละเอียดละออจนจมูกทะลวงกันไปหมดแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันดูหน้าตาก็
อืม
ยังไม่ได้นะคะ
ฮะ <laughs> ผมนึกว่าคุณบอกว่าหน้าตาได้
ไปดูสูตรด้วยนะฮะ
ผมนี่เป็นคนชอบหอมมากนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้ไม่พอผมต้องอุ้ยคล้ายๆนี่แล้วอะ น้ำปลาสะเดาอะเคยกินป่ะไอ้ที่กินกับสะเดาอะใส่ผงนัวด้วยในสูตรเขาบอกช้อนสองช้อน งี้ ได้เรื่องแล้วงี้ ห้าช้อน หนึ่งช้อน เออต้องทดสอบหน่อยว่ะที่ในสูตรอะปัญหาของเขาคือเขาบอกว่าแบบความเปรี้ยวมันไม่เท่ากันแล้วแต่มะขามแต่ละที่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชิม อ๋อ <laughs> โอ้พี่ก็นึกว่าแบบเจ้าให้ เฮ้ย ขายแล้ว แอด นี่คือ advance น้องๆเด็กๆถ้าคุณทำแล้วคุณก็แบบเฮ้ยแต่เผ็ดใช้ได้หนึ่ง สองสามก่อนอะเอาลองสามก่อน
มันน่าจะข้นละ
ทดสอบด้วยน้อง
นะชิมนะ อืมกลิ่นได้ อืมเปรี้ยวมาก พี่อันนี้คือเปรี้ยวนำเปรี้ยวตาม
เปรี้ยวนำแล้วก็มีเปรี้ยวตามแปลว่าต้องใส่
เปรี้ยวเปรี้ยวมากจริงค่ะ
ต้องใส่หวานเพิ่มเปรี้ยวมันแก้ด้วยหวานน้องเป็นเรื่องปกติมันจะดีขึ้น
เดี๋ยวเราต่อไปให้ให้เคชิม
พี่ว่าเป็นเพราะว่าเราใส่มะนาวไอ้มะขามเปียกเยอะแต่ว่าไฟต้องอ่อนนะต้องบอกน้องๆเด็กๆที่ทำอยู่ว่าไฟต้องอ่อนนี่เปรี้ยวยังอยู่ที่
ทำน้ำจิ้มขายดีไหมคะพี่ปลาลาลิป๊อป
ใคร เป็นไปได้อยู่นะใส่ชฎา แล้วโคตรเจ๋งเลยอะตอนตอนแบบเราดูแบบดู เอ็ม วี เขาอะคือน้องเป็นเด็กไทยที่แบบต้องพยายามมากถึงจุดที่แบบไป World Class แล้วเขาแบบใช้ชื่อเขาเป็นแบบชื่อเพลงเลยแล้วก็แบบ represent ตัวเองแล้วก็เราในความรู้สึกเรารู้สึกว่าใครจะวิจารณ์อะไรยังไงก็แล้วแต่นี่คือคนที่สามารถพาในฐานะคนไทยไปอยู่ใน World Class ได้พี่ถือว่าที่สุด ขาดอะไร ขาดอะไร
ไม่น้องว่ามันขาดเค็มพี่
เอ้ยมันก็ใส่เกลือด้วย ลืมเลยเขาใส่เกลือด้วย
คุณผู้ชมคะ
เอ้ยในสูตร
พี่ไม่พี่ไม่เตรียมอ่ะ
ในสูตรอะแล้วก็พริกไทยป่น
สามค่ะ
หนึ่ง
สองช้อนก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> สอง แต่มันขาดขาดเค็มพอสมควรอ่ะ เป็นเพราะว่าเราใส่หวานไปแก้ต้องใส่เกลือไปอีก
แต่เนี้ยเหมือนเราทำแล้วเก็บไว้ได้กินได้หลายมื้อนะคะ
หรือทิ้ง
น้องว่าตอนนี้ต้องให้เคชิมละเพราะว่าเราเพี้ยนแล้วอะค่ะรสชาติมัน
เราเพี้ยนแล้ว
หวานเปรี้ยวเผ็ดแบบโดด <laughs> โดดกระจาย
คือ หวานเปรี้ยวเผ็ดโดดหรือใส่ที่เพิ่มเข้าไปอีกใช้วิธีการแอดทุกอย่าง
น้องว่าหอมเจียวเพิ่ม
อ่ะ หอมเจียวเพิ่ม เฮ้ย ดูดี
สรุปก็คือหอมนี่คือหอมคั่วเกลือมา
คือตอนนี้แบบ แน่น ใช้ได้นะ
ได้เหรอคะ
อืมอาจจะอาจจะเปรี้ยวโดดหน่อยแต่ว่าแบบทุกอย่างพี่ว่าได้คือ
อ่ะ
after taste มันเปรี้ยวอะแต่ว่าอย่างอื่นตอนที่กินโอเคเลิศ โอ้ยลูกค้าเยอะช่วงเนี้ยลูกค้ามาเยอะเลยเขาดูนี่น้องลิซ่ามานี่โอ้ขายดีขายดีนี่หนูมาถูกร้านนะเนี่ยร้านอันดับหนึ่งบุรีรัมย์นะ
ป้ามีน้ำจิ้มอะไรให้เลือกไหมคะ
นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดแอดสูตรด้วยนะ สูตรบุรีรัมย์ของจริงเนี่ยเขาไม่ขนาดนี้
งั้นหนูเอาลูกชิ้นสิบไม้ไม่เอาน้ำจิ้ม
เดี๋ยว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  อืม เฮ้ย
ได้ไหมคะ
พอกับลูกชิ้นแล้วโอเค
ว้า
อุ้ย ขวดนี้มันจะเอาชีวิตจากฉันให้ได้ใช่ไหม
Yummy.
ไป ทดสอบอันนี้คือเป็นแบบปองกูลยอดนักก๊อปที่แบบเหมือน Survivor เหมือนกันนะพอถึงจุดหนึ่งแล้วแบบรสชาติมันไม่คอยปรับไปเรื่อยๆ test ครับ อุ้ย <laughs> น้องหลุดไปกินแบบเขาก็ต้องกินอย่างนี้แต่ว่าต้องห้ามแบบเอาไม้ที่แบบกินแล้วลงไปอีกนะ
ใช่
อืม
ไว้ในจานตัวเอง
สมกับที่น้องลิซ่าเขาแบบใฝ่ฝันนะส่งมาให้ลิซ่าไหม ไม่รู้เปรี้ยวเพราะบูดหรือเปรี้ยวเพราะแบบเปรี้ยวเพราะเปรี้ยวจริงคือแต่ต้องบอกว่าเปรี้ยวเกินไปหนึ่ง limit หรือสองหรือสาม limit
สี่น้องว่าสี่
<laughs> แต่ว่าแบบอย่างอื่นอ่ะคือประมาณนี้แหละคือสูตรที่ให้มาที่ถูกต้องแล้วถ้าคนแบบชอบแบบสูตรเปรี้ยวหน่อยนะ อืมชอบตรงกลิ่นหอมอ่ะหอมเจียวอ่ะเพิ่งรู้ว่าน้ำจิ้มมันใส่หอมเจียวด้วยนะ
น้องเห็นบางที่เขาใส่แบบผักชีด้วยอะค่ะ
เออใช่
<laughs> อ้าวมีเหรอคะในสูตร
ต้องมีผักชีถ้าคุณไปทำก็ใส่ผักชีด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
อืม
กินกับแตง
ทำไมมันเหลือแค่นี้
เมื่อกี้มันยังบวมอยู่เลย
ไส้กรอกเหมือนแบบเหมือนไส้กรอกแก่ๆคนหนึ่งที่แบบ
เอ้ย
หมดสภาพตายไปแล้วนี่เราแบบมีพริกด้วยอย่างนี้
เอ้ย
ราด อืม คือไส้กรอกในความรู้สึกพี่ไส้กรอกเข้ากว่าลูกชิ้นอีกซ้ำมันแบบ
เพราะมันมันและเค็มใช่ไหมคะ
อืม มันเค็มแล้วมันก็แบบพี่ว่าพอดี
เคลองเปล่าเคเอาอันไหนอันไหน
อ่ะพี่ถ่ายให้เค
ตากล้องที่ได้ชื่อว่าพูดน้อยที่สุดเลยนะคะ
ใครบอกมา
ใส่ ผมลอกแบบเคมาเลยครับ กินทั้งยังไม่ใส่แมสนี่จะหามากโอ้นี่คนคนขอวาร์ปเลยนะฮะนี่
เปิดวาร์ป เปิดวาร์ปให้เค
อืม
เป็นไง
ไก่ลูกเขย อร่อยอร่อย
<laughs> เออ เออ มีความไก่ลูกเขย
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้เป็นสะใภ้บุรีรัมย์เขยบุรีรัมย์นี่คุณทำสูตรนี้ ในความคิดพี่ต้องเป็นไส้กรอกแบบราคาถูกด้วยนะ มันถึงมีแป้งแล้วมันจะแบบเหมาะ คุณไปเอาซื้อไส้กรอกแบบไส้กรอกเยอรมันอะไรเงี้ยอาจจะแบบคนละ feel สังเคราะห์แสงได้เป็นคนละ feel นั่นมันคนละ feel
อุ๊ยเล่นคนเดียวด้วย
โอ้น้อง editor แบบขำตัวโยนเลย น้องบอกเฮ้ยกูขำเลยมึงถ่ายมาเยอะขนาดนี้ <laughs> มึงถ่ายมึงถ่ายมึงเห็นใจ editor บ้าง เรียบร้อย
ถือว่าอิ่มเอม
ใครที่จะเริ่มเป็นยอดนักกอล์ฟเนี่ยคุณต้องแบบรู้จักปรับเปลี่ยนได้นะพอถึงเวลาแบบสมมุติลงอะไรหนักมือไปแล้ว คุณต้องต้องพยายามแก้ไขได้ นี่ก็ถือว่าแก้ไขมาได้แบบ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่า
แต่ตอนแรกเลยนะคะพี่จากที่แบบ
ตอนแรกเป็นไง
ชิมตอนแรกนี่เหวอเลยอะแบบ
ตอนแรกให้กี่คะแนน
สอง
โอ้โห
ซึ่งสองอะมันเป็นความพยายามด้วยนะคะคะแนนความพยายามของพี่
รสชาติคือศูนย์เงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้อ่ะ
อ่ะถ้าน้ำจิ้มอย่างเดียวน้องว่าเจ็ดแต่พอมาแมทกับลูกชิ้นอันนี้เป็นเก้าคะแนน
อ่า เก้าคะแนน
แต่ถ้าคุณกินกับไส้กรอกแดงนะคุณสิบคะแนนไปเลย
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม ขอบคุณทุกคนนะครับ ปองกูลยอดนักก๊อปฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe และอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยบอกกันมาเลย กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ เพราะเราอัพคลิปกันแทบจะทุกเสาร์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมยิ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เรา on ทุกเสาร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกดกระดิ่งไว้เลย เวลามีอะไรขึ้นมาจะได้มาทันนะครับ ไปเซลาลิสลามิลาลิสลามิลาลิสลา
ต้องหัวใจต้องหัวใจ
โอ้โห
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.